สำบายดีพี่น้องป้องปาย เอื้อยอ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องคู่คนนะครับเด้อ พี่น้องทางฝั่งซ้าย พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮา แล้วก็พี่น้องทางโซนยุโรปเนาะพี่น้องเนาะ อันสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับตาดุ่ยเนาะ ดุ่ยยูเซอร์พาเอ็ดพากิน แล้วมาพาพี่น้องเก็บข้าวโฮมลาน พี่น้องเอ้ย นี่แหละวิถีชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ดำแล้วก็มาเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็มามัด มัดแล้วก็ขนไปโฮมลาน อันนี้วิถีเก่าๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ที่จริงแล้วเลาะข้างๆ เพิ่นก็เอารถส้มเนาะไหลจวด แต่ว่าคุณยายกับคุณตาเพิ่นหายังเอ็ดแบบเก่าอยู่ เพิ่นเว้าว่าจักละฟ้าวไปสิเหลือ ราคาข้าวก็โลละ 4 บาท 5 บาท ละว่าเฮาเอ็ดพอได้อยู่ได้กินนี่แหละ เพิ่นก็มีขายอีก คันขายเพิ่นก็ขายเป็นข้าวปุ เพิ่นว่า ขายเป็นข้าวปุ มันเสียราคามันละดีกว่าขายเป็นอันข้าวธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าเพิ่นเลอะเพิ่นฟาดเพิ่นตีเอง แล้วก็เอ็ดเป็นข้าวปุขายหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าพันธุ์ข้าวมันละได้ดีกว่าเพิ่นเว้า เพิ่นก็เอ็ดไปสองตายายเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กะตาดุ่ยกะมาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศวิถีชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายอ้ายชายหญิงคู่คนเด้อ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอตาดุ่ยเนาะพี่น้องเนาะ มาชมคลิป มากดซับสไครบ์ มากดคอมเมนต์ มาพิมพ์คุย พิมพ์ทัก พิมพ์จากันเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบมกขอบเจออีกเทื่อหนึ่งครับผม ตาดุ่ยกะพามาชมบรรยากาศประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย และกะอีกคลิปยาวเนาะพี่น้อง คลิปยาวก็สิเป็น มันก็สิเป็นพรีเมียมพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดมาฮู้เจอ เว้าง่ายก็ดี เฮอดุ่ยยูเซอร์พาเอ็ดพากิน พอได้มีกำลังแรงเจอที่ละมาเอ็ดคลิปปันพี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ขนเต็มล้อแล้วเพิ่นว่ามัดไปถึงมื้อละเหอเพิ่นว่า เต็มล้อแล้วกะ โย่ ขนมาเฮือนเฮาแล้ววะเนาะพี่น้อง อันนี้กะดีกะดีมาแล้ว <laughs> ไฮ่นาตะกร้าเพิ่นก็ติดหน้า ไอ้ติดบ้านพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าหน้าตีนบ้าน หน้าดีขี้ไหลใส่ เพิ่นว่านะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หน้าดีขี้ไหลใส่ เพิ่นก็ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาเปิดประตูรั้วเพิ่นว่า <coughs> เปิดประตูรั้วเพิ่นว่า <laughs> ประมาณนี้เนาะ แน่ มันมีเฮือนมันติดหลุม เดี๋ยวๆๆ ตาดุ่ยละไปซอย <laughs> จักหน่อยละเย้แล้วอะ มีไวเด้ ตาดุ่ยนี่ยืนเบิ่ง มีเห็นบ่ อันดึงอยู่แข็งแหงแข็งแหงอยู่เพิ่นว่าเนาะ พี่น้องเนาะ เอาละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ ตาดุ่ยก็ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตจบคลิปลงส่ำนี้ ก่อนจบขอให้ชายหญิงคู่คนอยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บไม่ได้ ความไข้ไม่มี คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง หาเงินได้มันๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย